สวัสดีครับทุกท่านครับพาทุกท่านเดินชมถนนคนเดินศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับอาหารการกินนี่เยอะมากๆนะครับวันนี้ โอ้นี่ปลาหมึก ยำปลาหมึกน่ากินมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ถนนคนเดินศรีสะเกษก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์นะครับซึ่งวันอาทิตย์ของขายเยอะกว่าเลยนะครับของขายเยอะคนซื้อคนขายเยอะมากๆนะครับวันอาทิตย์
ค่ะสวัสดีนะคะ
โอ้
น้องมาวินมาหมี่เกี๊ยวยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะพี่สาวจ๋า
โอ้ น้องมาวินเหรอครับโอ้น่าทานมากเลย
ค่ะสวัสดีค่ะลูกสาว
บาร์บีคิว5 บาทนะครับคุณผู้ชมถือว่าถูกมากๆนะครับ
รับอย่างอื่นเพิ่มไหม100 บาท
ปลาหมึกย่างปลาหมึกแห้งนะครับปลาหมึกแห้งเอาไว้ย่างนี่น่าทานมากครับ ถนนคนเดินศรีสะเกษนะครับซึ่งของกินเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชม มีทุกอย่างนะครับของกินเป็น ตลาดที่ใหญ่มากๆนะครับถนนคนเดินศรีสะเกษเสาร์อาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์คนจะเยอะสุดนะครับคุณผู้ชมครับดูครับวันอาทิตย์นี่คนแน่นเลยนะครับ แก้วละ20 บาทนะครับผลไม้ต่างๆนะครับ แมงกระพรุนย่างก็มีเช่นกันนะครับ
ค่ะ 10 บาทเองได้เลยจ้า
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศของถนนคนเดินเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ